สวัสดีค่ะศิริลักษณ์ แซ่อึ้งนะคะ ชื่อเหียงค่ะ จากโตเกียวมารีนประกันชีวิตนะคะ รู้จัก BNI มาโดยการแนะนำของรุ่นน้องที่จุฬานะคะ คุณดอนนะคะ แนะนำเขาก็เลยพามาทำความรู้จักกับ BNI ลึกขึ้น แล้วก็ได้สัมผัสว่าBNI เนี่ยก็มีประโยชน์นะ อย่างน้อยเนี่ยทำให้เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ มากขึ้น แล้วก็หลากหลายวงการ แล้วเวลาที่เรามีปัญหาหรือให้เราอยากได้มุมมองใหม่ๆในการทำธุรกิจหรือมุมมองในเรื่องของการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนที่กลุ่มนี้ค่ะเขาก็มีความยินดีที่จะช่วยเหลือเรา เป็นการช่วยเหลือที่แบบไม่ได้หวังผลตอบแทนอะทำให้เราได้รู้ว่า ในสังคมเราเนี่ยมีการช่วยเหลือแบบนี้ ในสภาพธุรกิจปัจจุบันหรือโลกปัจจุบันเนี่ย การมี connection สำคัญมากๆ คุณอยู่ไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้จักใครเลย คุณทำธุรกิจไม่ได้ถ้าคุณไม่มี connection คุณทำธุรกิจไม่ได้ถ้าคุณไม่มีซัพพลายเออร์หรือคู่ค้าที่ดี บางทีเนี่ยเราต้องการเพื่อนค่ะ เรามีเพื่อนที่แบบมีใน chapter เองมีทั้งรุ่นเด็ก รุ่นอายุ 26 ไปจนกระทั่งอายุ 55 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคุยกันเนี่ยเราจะได้มุมมองอะไรที่หลากหลายมากขึ้นกว่าการที่แบบเราอยู่ในสมาคมเดิมๆในกลุ่มเดิมๆของเราในหนึ่ง chapter เราจะมีอาชีพที่ไม่ซ้ำกัน เราไม่ต้องมาแข่งขันกันเองฉันเป็นสถาปนิกเธอเป็นประกันฉันทำโรงพิมพ์แล้วทุกคนมาแข่งกันเองแยกลูกค้ากันเองอันนี้ไม่ใช่ concept ของเรา ความสัมพันธ์เนี่ยมันยั่งยืนธุรกิจก็ยั่งยืนและเติบโตไปด้วยกันค่ะ ก็ขอบคุณดอนนะคะที่ convince จนสำเร็จว่าให้เขามาเข้าใน chapter นี้ได้นะคะ แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆใน BNI ค่ะที่ ของ Legend Chapter นะคะที่ให้ความสนับสนุนให้ไมตรีจิต แล้วก็ให้มุมมองในการทำธุรกิจ แล้วก็ในการใช้ชีวิต หวังว่าในกลุ่มของเราเองก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการพัฒนาธุรกิจไปพร้อมกับความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ